เราก็อยู่ตรงนี้ถ้าใครจะมาเอาแผ่นดินเราก็ดวลกันสักตั้งหนึ่ง ใช่ไหมที่นี่แผ่นดินกู มึงจะมาเอาก็ต้องสู้กันเข้าใจยังแค่นี้แหละ และคำถามก็คือไอการประชุม เจ บี ซี เนี่ยจะออกหัวออกก้อยอะไรหรือเปล่าไม่ออกหัวออกก้อยหรอกมันก็เจกันไปแบบนี้แหละ เวทีเจรจาเขามีไว้ให้เจรจา ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เจรจาสำเร็จเข้าใจไหมเออ เวทีเจรจาเนี่ยเขามีไว้เพื่อให้เจกันแบบนี้แหละจนกว่าพวกมึงตุยไปไอ้ท่านไอ้ท่านทูตที่เป็นหัวหน้าทีมตุยไปมันก็ยังไม่เจไม่สำเร็จหรอกเจสำเร็จก็คือเป็นยังไงเจสำเร็จก็คือ มันก็เป็นผลเป็นเป็นผลประโยชน์ของคแมรแล้วจะยอมได้เหรอ ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกัน จุดที่เราบอกว่าเป็นของเราแล้วมันไม่ยอมมันก็จะไปศาลโลกเราจะไปศาลโลกได้เหรอกูไม่ไปไง ทำไมล่ะศาลโลกไม่เกี่ยว ศาลโลกตัดสินผิดมาอันนึงแล้วคือเขาพระวิหารทำไมล่ะเอา ศาลโลกฝรั่งแต่ละคนเนี่ยมันเคยรู้ไหมว่าเขาพระวิหารเนี่ยทางขึ้นอยู่ตรงจุดใด ในเมื่อมึงได้เขาพระวิหารไปจนป่านนี้ไอ้พวกคแมไอ้พวกฮุนเซนเมียฮุนเซนจะมาไหว้จะมาอาบน้ำกลางพระจันทร์มันยังขึ้นมาไม่ได้เลยทำไมล่ะเอามึงขึ้นมามึงก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาสิเอามาละอะมึงปีนหน้าผาขึ้นมาเลยอะ มึงปีนขึ้นมามึงปีนหน้าผาขึ้นมาดิอะทางขึ้นของมึงอยู่ทางหน้าผามึงก็ปีนหน้าผาขึ้นมาสิ มันก็ปีนขึ้นมาไม่ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาพระวิหารที่มันได้ไปเพราะว่าศาลโลกตัดสินน่ะภายใต้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะมันเป็นการตัดสินผิด เมื่อตัดสินผิดเนี่ยมึงก็เอายอดเขาพระวิหารไปแต่ทางขึ้นเป็นของกู ปราสาทลูกอื่นๆเป็นของกูแล้วมึงก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าทหารกูตั้งค่ายไว้เรียบร้อยแล้วจบ เมียของอีฮุนมาเน็ตกับเมียของอีฮุนเซนสองพ่อลูกอ่ะ เออ มันเป็นพวกนับถือผี อีเมียของฮุนเซนเนี่ยเป็นเป็นคนนับถือผี มันคนนับถือผี เออมันเนี่ยนะก็อยากจะมาอาบน้ำ พระจันทร์เดือนเพ็ญเนี่ย เหมือนกับโบราณราชประเพณีสมัยขอมอ่ะ จะมาอาบน้ำชุบตัวเพื่อที่จะให้เปล่งปลั่งหัวรักหัวหลงอย่างเงี้ยอยากจะมาที่เขาพระวิหาร มันจะมี เขาเรียกว่าวิหารเล็กวิหารใหญ่วิหารยอดใช่ไหมและอีตรงที่มันได้ไปอ่ะได้แค่ยอดวิหารไงและอีตรงทางขึ้นเนี่ยเป็นของประเทศไทยหมดเลยอะมึงมึงพอจะเข้าใจใช่ไหมอ่าคิดตามดร.มัลลิกานะเสร็จแล้วปุ๊บยังไงปรากฏผัวมันก็พามาปรากฏ ขึ้นไม่ได้เว้ยทำไมทหารไม่ให้ขึ้น ทหารไทยไม่ให้ขึ้นทำไมล่ะอันนี้เป็นแผ่นดินไทยมึงขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะขึ้นมึงต้องปีนหน้าผาขึ้น ประชาชนชาวคแมรลูกเมียทหารอยากจะไปร้องเพลงเพลงชาติคแมรเหมือนกับมาร้องที่ปราสาทตาเมือนธมอ่ะมันก็จะไปร้องที่เขาพระวิหารตอนสมัยนู้นมันก็จะไปร้องที่เขาเนี่ยเมื่อก่อนเราปล่อยให้ขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวมันปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวขึ้นได้ไง เดี๋ยวนี้ทหารแม่งปิดค่ายอยู่ข้างล่างไงก็ขึ้นไม่ได้ตรวจสอบปุ๊บเป็นประชาชนคแมรก็ไม่ให้ขึ้นเลยจากนั้นปุ๊บเมียอีฮุนเซนมันก็ปลอมตัวเป็นมาดามไฮโซใส่เพชรเม็ดเท่าไข่ห่านจะขึ้นไปปรากฏดูบัตรประชาชนพาสปอร์ตเป็นเมียคแมรเขาก็เลยไม่ให้ขึ้น แล้วอีมาดามนั่นก็อ่ะสลังเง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 มันพูดภาษาเขมรแปลว่าแปลว่าฉันจะขึ้นเขาพระวิหารเป็นของฉันผัวฉันเป็นแม่ทัพผัวฉันเป็นนายกองผัวฉันเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีเป็นเขมรผัวฉันเนี่ยเป็นผัวฉันเป็นฮุนเซนนะฉันจะขึ้นไปฉันจะขึ้นไปทหารก็บอกว่าต่อให้คุณป้าเนี่ยเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของฮุนเซนก็ขึ้นไม่ได้ครับทหารไทยก็พูดอย่างนี้เออทหารไทยพูดอย่างนี้ปุ๊บอีนี่ก็บอกสลังแงสลังแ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 งสลังแงปลังแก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 งสลังแงแกงแกงแกงแปลว่าแปลว่าฉันจะขึ้นฉันจะขึ้นฉันจะขึ้นผัวฉันเป็นฮุนเซนนะฉันจะขึ้นทหารไทยก็บอกว่าต่อให้ผัวเจ๊เนี่ยเป็นฮุนเซนสักสิบคนก็ขึ้นไม่ได้ครับเออประมาณอย่างเงี้ยทหารไทยก็พูดแบบนี้จากนั้นปุ๊บแล้วฉันจะขึ้นได้ยังไงฉันจะไปอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์พระจันทร์จะเต็มดวงในคืนนี้แล้วฉันจะขึ้นไปอาบน้ำผัวฉันจะได้รักจะได้หลงฉันฮุนเซนจะได้รักหลงฉันทหารไทยก็เป็นคนมีเมตตาก็เลยบอกไปอย่างนี้นะครับเจ๊ถ้าเจ๊จะขึ้นไปจริงๆอ่ะทำยังไงคะทหารไทยทหารน้อยของไทยก็บอกไปด้วยความฉลาดบอกว่าข้างล่างเนี่ยมันมีจะมันจะมีป่าอยู่ตรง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 ริมริมเนี่ยมันจะมีป่าแล้วก็เป็นตรงนั้นจะเป็นหลักแดนซึ่งเป็นของขแมร์อยู่ฝั่งนู้นอ่ะเออของขแมร์ของขแมร์อยู่ฝั่งไหนนะคะตรงหน้าผานั่นนะของเจ๊เลยเจ๊ขึ้นไปเลยแล้วขึ้นยังไงคะเจ๊ก็ปีนหน้าผาขึ้นไปอ้ายนะคะหน้าผาชันหน้าผาชันเก้าสิบองศาขนาดนี้เจ๊จะขึ้นได้ยังไงล่ะคะทหารไทยทหารไทยบอกไม่รู้แหละเจ๊ก็ขึ้นไปเอาเองก็แล้วกันเจ๊อยากขึ้นนี่เจ๊ก็ขึ้นไปสิปีนหน้าผาขึ้นไปเรื่องนี้เรื่องจริงนะมึงไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะนี่เรื่องจริงนะมันมีพวกลูกเมียทหารนี่พวกนี้แบบกวนตีนอ่ะแม่งจะขึ้นจะขึ้นเนี้ยก็ไม่ให้ขึ้นไงมึงก็ปีนหน้าผาขึ้นไปสิมึงบอกว่าของมึงมึงก็ปีนหน้าผาขึ้นไปอ่ะจบ